สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้จะมารีวิวโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ Epson รุ่น EB-X6 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ความสว่างนะครับ สองพันสองร้อย ลูเมนครับ Contrast Ratio สองพัน ต่อ หนึ่ง นะครับ ความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่คูณเจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า เอ็กซ์ จี เอ นะครับ ตัวนี้สเปคก็ สองพันสองร้อย ลูเมนนะครับ แต่เรามาดูความสว่างความคมชัดนะครับคุณผู้ชมครับ สองพันสองร้อย ลูเมนนะครับ นี่แหละครับคือ Epson EB-X6 นะครับ สองพันสองร้อย ลูเมนครับ ผมเปิดไฟนะครับ ตอนแรกๆผมก็จะเปิดไฟให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับอ่าเปิดไฟเดี๋ยวผมจะปิดไฟนะครับทีนี้ปึ๊บอ่าปิดไฟแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ปิดไฟเล่นแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับเจ้า Epson EB-X6 ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องมือสองนะครับแล้วก็มีช่องต่อ วี จี เอ สำหรับต่อคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กแล้วก็ เอ วี สำหรับต่อเครื่องเล่น ดี วี ดี นะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ นี่คือ Epson EB-X6 นะครับคุณผู้ชมครับซึ่งความสว่าง สองพันสองร้อย ลูเมนก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเครื่องนี้นี่ผมฉายกลางวันนะครับ มีผ้าม่านบังแสงอยู่ตรงนั้นหน่อยเดียวนะครับ ดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือ Epson EB-X6 นะครับเปิดไฟในห้องดูได้นะครับนี่ผมจะเปิดไฟนะครับปึ๊บนี่ครับเปิดไฟแล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ดูภาพครับถึงแม้ว่าเปิดไฟนะครับคุณผู้ชมครับ ก็สภาพเครื่องนี้ก็สวยงามนะครับมาดูทางด้านหลังนะครับว่ามีช่องต่ออะไรบ้าง วี จี เอ นะครับสำหรับต่อคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กซึ่งผมต่ออยู่นะครับต่อด้วยช่องต่อ วี จี เอ นะครับ แล้วก็ ยู เอส บี Type B นะครับไม่ใช่ Type A นะครับ S Video แล้วก็ เหลืองแดงขาวนะครับสำหรับต่อเครื่องเล่น ดี วี ดี อันนี้สัญญาณเสียงนะครับแดงขาวแล้วก็เหลืองสัญญาณวิดีโอนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ ดูภาพนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Epson EB-X6 นะครับคุณผู้ชมครับสภาพเครื่องนี้ก็เก่าตามกาลเวลาแต่ก็ยังใช้งานได้ดีนะครับไม่มีผลกับการใช้งานนะครับคุณผู้ชมดูภาพครับแจ่มเลยครับดูไหมครับดูเห็นไหมครับถ้าเป็นภาพกลางวันในฉากที่ฉายกลางวันแบบนี้จะแจ่มเลยนะครับดู แสงนะครับแสงที่ปล่อยออกมานะครับลำแสงที่ปล่อยออกมานี่ก็แรงทีเดียวนะครับนี่คือ Epson EB-X6 นะครับคุณผู้ชมครับ สองพันสองร้อย ลูเมนนะครับ ดูภาพนะครับยังแจ่มอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา สออ่า สี่พันห้าร้อย บาทนะครับขออภัยนะครับพูดผิดนะครับนึกว่าเป็น Contrast Ratio นะครับ สำหรับเจ้า Epson ตัวนี้นะครับ Epson EB-X6 สองพันสองร้อย ลูเมนนะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับก็ รีบโทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด นะครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ